นี่เป็นบรรยากาศของ ก่อนเปิดงานนะครับคิดถึงก๊วนชวนตีกอล์ฟครับเพื่อนๆ ว้าว โอ้โห โอ้โทษครับ น้ำน้ำน้ำ
อ๋ออันนี้คือกล้อง คิ้ว
โอ้โหสุดยอด
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะให้กับนักกีฬาของเราด้วยนะคะเจอทั้งแดดเจอทั้งฝนเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะและลำดับต่อไปค่ะก็ถึงช่วงพิธีการสำคัญแล้วนะคะในโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ผู้อำนวยการ
ในอำเภอปากช่องกล่าวต้อนรับ
ภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
กล่าวเปิด Lady Golf ครับ
คุณรุ่งทิพย์บุคคลทศผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยว สำนักงานจังหวัดนครราชสีมาคุณโสรยาหงชื่นนะครับจากสำนักงานการท่องเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์คุณสุนทรฉลาดกิจสิริกุล ประธานชมรมผู้บริหารสนามกอล์ฟเขาใหญ่โคราช ดรวัชรีปรัชญานุสรณ์นายกสมาคมท่องเที่ยวเขาใหญ่ ผู้ประกอบการสนามกอล์ฟโคราช และปากช่องรวมถึงเขาใหญ่ นักกอล์ฟสื่อมวลชน และผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมในนามของชาวปากช่อง และในนามของจังหวัดนครราชสีมาโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านวิเชียรจันทรโณทัย นะครับ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสต้อนรับนักท่องเที่ยวนักกอล์ฟนะครับ ถือว่าเป็นรายการใหญ่ในวันนี้ ท่ามกลางสถานการณ์โควิดนะครับ เป็นการจัดกิจกรรมนะครับ ในภายใต้แนวคิดชีวิตวิถีใหม่หรือ New Normal นะครับ ที่พวกเรานะครับ ไม่ว่าทุกกิจกรรมที่จัดในพื้นที่อำเภอปากช่อง เราจะใช้มาตรฐานที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข นะครับ ที่จะวางมาตรการ ในการใช้ชีวิต New Normal นะครับ หรือมาตรฐานชานะครับ ในการที่จะให้นักท่องเที่ยวหรือผู้ประกอบการต่างๆ ได้ใช้มาตรฐาน นะครับ ในการ ดูแลชีวิตตนเองนะครับ ทางอย่างไรให้เรามีความปลอดภัย ขณะเดียวกันกิจกรรมต่างๆ ในพื้นที่คงจะต้องดำเนินต่อไป นะครับ วันนี้ในนามของชาวปากช่องนะครับ ต้องขอบพระคุณผู้มีเกียรติทุกท่าน โดยเฉพาะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ที่ได้กำหนดพื้นที่อำเภอหลายๆกิจกรรม ไม่ว่ากิจกรรมในลักษณะการกีฬาหรือการดนตรี นะครับ หรือกิจกรรมในเชิงส่งเสริมการท่องเที่ยวร่วมกับผู้ประกอบผู้ประกอบการในพื้นที่อำเภอปากช่องเขาใหญ่นะครับ และก็ต้องขอขอบคุณนักกอล์ฟและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ รวมถึงผู้บริหารและสื่อมวลชนนะครับ ที่จะได้นำเสนอกิจกรรมในวันนี้ให้กับภายนอกได้รับทราบว่าในหุบเขาแห่งความสุขหรือเขาใหญ่แห่งนี้นะครับ เราสามารถจัดกิจกรรมท่ามกลาง New Normal นะครับ ที่เราจะต้องใช้ชีวิตกันต่อไป นะครับ และก็ขอให้นักกอล์ฟทุกท่านนะครับ ได้รับความสุขความสนุกสนานนะครับ และซึมซับถึงบรรยากาศอันงดงามของอำเภอปากช่อง นะครับ แล้วก็จบกิจกรรมขอให้ท่านได้
ถอดแมสเลย
ช่วยจับจ่ายใช้สอยและท่องเที่ยวต่อปากช่องนะครับ เงินที่เตรียมมาใช้ที่ปากช่องให้มากที่สุดนะครับเราก็จะได้ไปเที่ยวที่อื่นด้วยนะครับ
ถ่ายน้องๆแคดดี้บ้างครับ
ต้องขอบคุณทุกท่าน และก็มั่นใจว่าการจัดการท่องเที่ยวแบบ New Normal ชีวิตวิถีใหม่ นะครับ ในลักษณะนี้จะกลับมาเยือนปากช่องอีกในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ต้องขอขอบคุณและขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะขอขอบคุณนะคะท่านสุรพันธ์ศิลปสุวรรณนายอำเภอปากช่องค่ะท่านได้เน้นย้ำลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญค่ะท่านสมชายชมพูน้อยค่ะผู้อำนวยการภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะให้เกียรติกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านผอด้วยค่ะ
สมชายกล่าวเปิดนะครับกล่าวเปิดครับ
สมาคม การท่องเที่ยวเขาใหญ่ผู้ประกอบการสนามกอล์ฟ
พอสมชายชมพูน้อยครับ
ครับภาคอีสานทั้งหมด ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับท่านพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับวันนี้ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่ง
ผู้อำนวยการภูมิภาค ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ กองแม่งานใหญ่ที่จัด
นะครับที่เรามาพบปะเจอเจอกันนั่นก็คือ
เลดี้กอล์ฟครั้งนี้ครับ
Lady Golf ปีสามนะครับ ก่อนอื่นก็คงอยากจะขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้แล้วก็ช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับเราการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ทำแคมเปญตัวหนึ่งขึ้นมานั่นก็คือคิดถึง
เลดี้กอล์ฟ ขากล้องค่ะ
นะครับในช่วงของเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาไปไหนไม่ได้ครับ
ถ่ายออกมาแล้วสวยทุกคน
work from home กันสิ่งที่เราทำให้เกิดความคิดถึงแล้วนะครับในห้าคิดถึงแล้วเราต้องไปให้ถึง คิดถึงแรกนะครับก็คือคิดถึงอาหารจานโปรดครับคิดถึงที่สองก็คือคิดถึงเรื่องของสุขภาพนะครับคิดถึงที่สามก็คือคิดถึงเรื่องของธรรมชาติคิดถึงที่สี่ก็คือคิดถึง พี่ปานาของเรานะครับในภาคต่างๆนั่นก็คือเป็นการคิดถึงชุมชนท่องเที่ยว
ไม่รู้แต่ว่าดี
คิดถึงที่ห้านะครับนั่นก็คือคิดถึงกอล์ฟนะครับเพราะฉะนั้นกอล์ฟนั้นเป็นกิจกรรมแรกหลังจากที่รัฐบาลได้
ใช่
ปลดล็อกนะครับทำให้เกิดการเดินทางสิ่งที่เรามองนั้นก็คือกอล์ฟเป็นสิ่งที่จะสามารถนะครับเป็นกิจกรรมที่ปฏิบัติตามมาตรการมาตรฐานสาธารณสุขเนื่องจากการรักษาระยะห่างนะครับแล้วก็เรื่องของการปฏิบัติตามมาตรการมาตรฐานชาแล้วก็เป็นเรื่องของการที่จะทำให้เกิดการขับเคลื่อนนะครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้เลยทำเป็นแคมเปญนะครับคิดถึงก๊วนชวนตีกอล์ฟ
ชัดมาก
ทั้งประเทศนะครับในส่วนของภาคอีสาน ที่ผมดูแลรับรับผิดชอบอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ จังหวัดนะครับต้องเรียนว่าอีสานมีอยู่ สี่สิบ กว่าสนามกอล์ฟนะครับเราได้ทำเป็นธีมขึ้นมาเป็นสามธีมด้วยกันนะครับเดือนกรกฎาคมนั้นเราปล่อยธีมเรื่องของ Green and Clean นะครับนั่นก็คือเรื่องของสนามกอล์ฟเริ่มเขียวแล้วก็เอามาตรการมาตรฐานสาธารณสุขเข้ามาจับทำให้เกิดการขับเคลื่อน ส่วนเดือนสิงหาคมนะครับ เราทำเป็นธีมของ การให้เกียรติสุภาพสตรีเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเดือนแม่วันแม่เพราะฉะนั้นจึงเกิดเป็น Lady Golf เกิดขึ้นเป็นปีที่สามนะครับใน สี่สิบ สนาม สี่สิบ กว่าสนามนั้นนะครับเรามอบให้แต่ละสนามนั้นคัดเลือกนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านมาพบปะเจอเจอกันในวันนี้นะครับนั่นก็คือเป็นกิจกรรมตั้งแต่วันแรกนะครับวันนี้ถือว่าเป็นการที่นักกอล์ฟจากสนามต่างๆและเป็นส่วนหนึ่งที่ได้เชิญนะครับเป็น อินฟลูเอนเซอร์มานะครับที่จะทำให้เกิดการสร้างการรับรู้นะครับเป็น Lady Golf ในวันนี้ซึ่ง Lady Golf ในวันนี้นั้นนะครับอยากจะเรียนว่าเป็นรูปแบบใหม่นะครับไม่ได้เป็นรูปแบบเดิมที่เราแข่งขันกันเมื่อสองปีที่ผ่านมาปีนี้นะครับเป็นรูปแบบของ New Normal นะครับนั่นก็คือการนำเสนอมาตรฐานมาตรการใหม่นะครับการรักษาระยะห่างนะครับการ มีการคัดกรองก่อนนะครับเพราะฉะนั้นการทานอาหารเย็นนี้นะครับก็คงจะแจกให้ทุกท่านเป็น เป็นแบบ New Normal นะครับเป็นแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวนะครับในแต่ละ ก๊วนกอล์ฟที่จะเดินทางเข้าไปนั้นขอให้ทุกท่านนั้นเป็นนางแบบ นะครับเป็นนางฟ้าก้านเหล็กอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นท่านใดที่ยังไม่ได้ อยู่ในไลน์กลุ่มของ Lady Golf ปีสามนะครับเพราะฉะนั้นขอทุกท่านนั้นนะครับเข้าไปอยู่ในไลน์แล้วเราจะมีตากล้องที่จะ แอบถ่ายนะครับทุกท่านส่งไปในไลน์เพราะฉะนั้นท่านชอบถ่ายตอนเย็นจะมีของรางวัลที่จะมอบให้นะครับเพราะฉะนั้น ตัวของ Lady Golf นะครับในเย็นนี้เราจะมาร่วม พบปะเจอเจอนะครับในการแจกของรางวัล จะแจกผ่านออนไลน์เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้ทุกท่านนั้นได้สัมผัสกับความเป็น Lady Golf นะครับพอถึงเดือนกันยายนครับเราเป็นนักบริหารคนที่จะเกษียณอายุแล้วนะครับนั่นก็คืออายุห้าสิบเก้าอัพเป็นเก๋ายกก๊วนชวน ตีกอล์ฟนะครับเป็นแคมเปญหนึ่งที่เราจะให้ สี่สิบเอ็ด สนามนะครับในภาคอีสานนั้นให้แต่ละท่านนั้นไป ร่วมกันนะครับออกรอบแต่เย็นนี้เราจะได้พบกับเก๋ายกก๊วนนะครับชวนตีกอล์ฟมาพบกันในงานเลี้ยงที่จะส่งผ่านระหว่างเดือนสิงหาเข้าไปสู่เดือนกันยายนนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับเราอีสานต้องเที่ยวหน้าฝนค้นหาความสุขนะครับเพราะฉะนั้นการเที่ยวหน้าฝนนั้นเป็นอีกฝนนะครับถึงจะมีความคูลความสนุกความสนานที่จะเกิดขึ้นนะครับสำหรับการก็มี น้องๆนะครับที่จะมาพบกับทุกท่านในช่วงต่อไปผมก็คงขอนะครับในช่วงเวลานี้เพื่อไม่ไม่การเสียเวลากับทุกท่านนะครับที่จะลองไปทดสอบสนามในภาคอีสานนั้นมีความสุดยอดอย่างไรนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกท่านขอบคุณทุกภาคีเครือข่ายขอบคุณนักกอล์ฟนะครับขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้แล้วก็ขอทุกท่านนั้น มีความสุขกับการที่จะออกรอบกันต่อไปขอบพระคุณครับ
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทำการถ่ายภาพร่วมกันค่ะลำดับต่อไปขอ
ใช่กล่าวจบแล้วครับกล่าวจบแล้วครับ โทษครับ ผมต่อไปก็
พี่ๆสื่อมวลชนถ้าช็อตนี้เรียบร้อยแล้วยกมือแจ้งหนูหน่อยนะคะ
วันนี้
เรียบร้อยนะคะช็อตนี้เรียบร้อยไหมคะเรียบร้อยนะ
ว้าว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  ว้าวว้าวว้าว
พี่พี่แคดดี้อย่าเพิ่งไปไหนนะคะช็อตต่อไปนะคะช็อตต่อไปช็อตนี้ขอ Lady Golf ทุกท่านก่อนค่ะ จัดจัด รบกวนขอพี่พี่ทีมงานจัดแถวนะคะให้กับ Lady Golf ด้วยนะคะ
โอ้โหน่ารักมากภาพ ภาพสวยมากครับ
เริ่มแล้วนะคะเริ่มถ่ายแล้วนะคะมองกล้องกันเอาไว้นะคะ มองกล้องกันเอาไว้ค่ะ ส่วนใครที่ใส่แว่นกันแดดไว้ก็โชคดีไป มองตรงไหนก็เหมือนกัน วิธีถ่ายรูปไม่ให้ตาหยีนะคะหนึ่งสองสามปุ๊บเปิดตานะคะหนึ่งสองสามปุ๊บเปิดตาเดี๋ยวพี่ช่วยนับนะคะพร้อมแล้วหนึ่ง กล้องไหนต่อคะเอาหลับตาก่อนหลับตาก่อนนะพร้อมแล้วหนึ่งสองสามชี mini heart ค่ะ mini heart เนอะบทใช้เสื้อกันตี mini heart จะซีจะซี กล้องที่ยกมือนะคะ ขอกล้องที่ยกมือค่ะโอ้ยแดดเป็นใจแดดร่มลมตก
ประกอบสำคัญก็คือแคดดี้ครับโอ้โห โทษครับโทษครับ โอ้โหน่ารักน่ารักมาก
เชิญเลยจ้าพี่แคดดี้นั่งเลยถ่ายกันมาเลยค่ะ
น่ารักมากก็ทำให้ สนุกสนานครับโอ้โห สุดยอดสุดยอด
ว่าไปถ่ายรูปวันนี้นะผมมีทีมเพื่อเด้อ ผู้ใดมาถ่ายรูปว่ามีทีมเด้อ
ภาพที่งดงามมากครับ
โอเคมองกล้องข้างหลังที่ยกสูงๆนะคะ มองกล้องที่ยกสูงๆแล้วปรบมือนะคะ โอเคเรียบร้อยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะขอบคุณท่านผอสมชายค่ะขอบคุณนะคะ แล้วก็ไปตาม
โอ้โหนี่ท่ามกลางทั้งแคดดี้ทั้งนักกอล์ฟครับว้าว
ตามหลุมกอล์ฟทุกท่านนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่ำคืนนี้หกโมงเรามาเจอเจอกันนะคะกับงานเลี้ยงในค่ำคืนนี้ค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกสนาน
อ้าวครับก็ทุกคนจะเข้าสู่สนามแข่งขันแล้วครับ
สำหรับกิจกรรมรายการกอล์ฟเลิกนะ
เชิญครับขอให้มีความสุขครับ
ไปประจำที่หลุมหนึ่งนะคะกอล์ฟวันเปิดงานค่ะอย่างเป็นทางการนะคะ
ขอให้ได้เบอร์ดี้พายเยอะครับ